สวัสดีครับ กลับมานะครับกับ SSlog นะครับหรือ vlog ของช่อง Joe Secret ช่องนี้นะครับ ก็ เว้นไป วันสองวันนะครับ จาก log คราวที่แล้วนะครับ ก็ คือจริงๆก็ ถ้าเป็นวันที่ทำพวก เอกสารหรือเตรียมการสอนหรืออะไรที่มันไม่ได้มีตัวงานก็เลยไม่รู้จะอัดอะไรมาทำ log กันนะครับ ก็ แต่วันนี้ก็กลับมาแล้วนะครับเพราะถึงคิวที่ต้อง จัดการนะครับการ์ตูนรายสัปดาห์เรื่องหนึ่งที่ตอนนี้ เขียนต่อเนื่องอยู่นะครับ เป็นตอนที่ 24 แล้วนะครับ การ์ตูนเรื่องนี้หรือจะเรียกว่า Webtoon นะครับ Webtoon เรื่องนี้ก็คือ เดี๋ยวนะ <laughs> ไปจำเป็นชื่อนิวโทเปียไม่ใช่นะครับนิวโทเปียเนี่ยเป็นชื่อของ โลกในเรื่องนี้นะครับการ์ตูนหรือ Webtoon ชุดนี้ชื่อว่า Hey Dude นะครับ Hey Dude เนี่ยจริงๆเป็นชื่อกลางๆที่ ตอนแรกตั้งใจตั้งชื่อนี้เพราะว่า รู้สึกว่าเอาไว้เขียน เรื่องสั้นนะครับที่มัน ไม่ต้องต่อกันก็ได้นะครับแต่ว่าเขียนไปเขียนมาพอมันตอนแรกมันเจอ นิวโทเปียก็เลย เป็นเรื่องที่อยู่ในโลกเดียวกันต่อเนื่องกัน นะครับ ก็ ไอตัว Hey Dude เนี่ยนะครับก็เป็นการ์ตูนที่ลงที่ Line Webtoon นะครับ หาอ่านได้นะครับลอง search คำว่า Hey Dude ดูหรือว่า ลองไป ดูที่ Canvas นะครับก็คืออันนี้ไม่ใช่การ์ตูนที่ลงเป็นทางการประจำของ LINE นะครับก็ พูดง่ายคือเป็นการ์ตูนทางบ้านแหละนะครับใครจะเขียนลงก็ได้นะครับ ก็ตอนนั้นเนี่ยจริงๆแล้วมันต่อเนื่องมาจากวิชา comic ที่ผมให้นักศึกษา ลองเขียน Webtoon ดูนะครับแล้วก็พบว่าเฮ้ยนักศึกษาเดี๋ยวนี้เขียนหรือว่าผมไม่แน่ใจว่าน้องๆเดี๋ยวนี้อาจจะเขียน Webtoon กัน ถนัดกว่าเขียน comic แล้วมั้งนะครับเพราะว่าออกมาแล้วมีผลงานที่ดีเต็มเลย นะครับผมก็เลย เอา account ผมนี่แหละนะครับมาลองลงงานของนักศึกษาในโจทย์นั้นนะเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ไปด้วยนะครับแล้วก็ให้คนได้อ่านก็ feedback ดีนะครับมีคนอ่าน หลายตอนแล้วผมก็ตอนนั้นรู้สึกว่าจริงๆก็ คือปิดเทอมพอดีนะครับก็เลยคิดว่า งั้นนั่งเขียนดีกว่า <laughs> เขียน อยากลองดูมันแบบคันไม้คันมือนะครับเห็นนักศึกษาเขียนแล้วก็ลองเขียนดูมั่งนะครับ ก็ได้มาเป็น Hey Dude นะครับ ทีนี้ อย่าง ตอนนี้นะครับที่เขียนเนี่ยก็จะเป็น คือขั้นตอน ของการเขียน Webtoon เรื่องนี้นะเผื่อใครเป็นแนวทางนะครับที่อยากเขียนเนาะ ก็ผมเริ่มต้นโดยการเขียนใน iPad ก่อนนะครับ เขียนใน Procreate แล้วก็ทำเป็น template ไว้เป็น 2 ท่อนนะครับ เพราะว่าอันนี้ขั้นต่ำความยาวของการจะลงที่นี่ได้เนี่ยก็คือความยาวนะครับต้อง 20,000 พิกเซลขึ้นไป นะครับ ทีนี้เราก็ ลองทำไฟล์ดูแต่รู้สึกว่าถ้าทำ 20,000 เลยเนี่ยไฟล์มันจะ ใหญ่แล้วค่อนข้าง error นะครับเวลาทำงานใน iPad แล้วก็โยนกลับมาทำสีทำอะไรเพิ่มใน Photoshop เนี่ยนะครับ ก็เลย ต้องทำไฟล์ template เป็น ทีละ 10,000 พิกเซลนะครับความยาวแล้วก็ ค่อยมาต่อกันใน Photoshop นะครับแล้วก็ มาลงสีหรือทำเอฟเฟกต์เพิ่ม แล้วก็ทำตัวหนังสือนะครับอย่างที่เห็นอยู่ตอนนี้ก็เป็นการทำตัวหนังสือนะครับ ต้องบอกก่อนว่าการ์ตูน Hey Dude เนี่ยมันมี concept ว่าเป็นคล้ายๆการ วาดเล่นนะครับ คือ เป็นการ์ตูนที่ไม่ได้ วางแผนหรือเขียน storyboard นะครับ ก็คือจะเขียนเป็น เหมือนเรา improvise อะครับ ก็คือด้นสดไปแต่ละตอน แล้วก็จะเชื่อมไม่เชื่อมก็แล้วแต่ว่า ตอนที่ จะต้องเขียนของสัปดาห์นั้นน่ะมีไอเดียอะไรขึ้นมานะซึ่งอันนี้ก็เป็นความตั้งใจแต่แรกนะครับ เพราะว่าหนึ่งก็คือว่า ถ้าเขียนเต็มที่เนี่ยอาจจะไม่มีเวลาต่อเนื่องนะครับแต่ว่าเขียนในลักษณะเหมือนวาดเล่นอย่างเงี้ย เราเขียนได้เรื่อยๆเลยนะครับ แล้วก็รู้สึกสนุกอีกอย่างนึงคือว่ามันเหมือนเราเขียนการ์ตูนให้อ่านเองไปด้วย เพราะว่า เราก็คาดเดาเรื่องต่อไปไม่ถูกนะถึงเราจะเป็นคนเขียนก็เถอะนะครับ แต่ว่าเรื่องตอนต่อไปเนี่ยมันก็จะคล้ายๆว่าเจออะไรแวบขึ้นมาในจังหวะของวีคนั้นก็จะเอามาเขียนต่อไปได้นะครับ แล้วก็ผมค้นพบอะไรหลายอย่างที่แบบคิดว่าถ้าเขียนปกติเนี่ยไม่น่าจะเจอนะครับ อย่างตัวละครนะครับ อย่างตอนนี้ก็จะเป็นตัวละครที่เป็นชอล์กครับ ชอล์กที่ใช้เขียนกระดานดำนี่แหละนะครับ แล้วก็เป็นชอล์กสีขาวสีชมพูที่สุดท้ายก็ คือเป็นเรื่องความรักนิดนึงนะครับ แล้วก็ ตอนนี้นะครับก็เป็นเรื่องของความรักที่สมหวังอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ทีนี้ใครจะอ่านการ์ตูนเรื่องนี้แนะนำว่าลองไปหาอ่านตั้งแต่ตอนแรกนะครับ อย่าเพิ่งอ่านตอนล่าสุดเพราะว่า เขาเรียกอะไรมันจะมีวิวัฒนาการของความ จังหวะการด้นสดหรือความเซอร์ไพรส์อะไรต่างๆที่คิดว่าแล้วก็ที่มาที่ไปตัวละครด้วยนะผมคิดว่าถ้ามาอ่านตอนหลังเลยเนี่ยผมว่า น่าจะงงอะ <laughs> นะครับ เข้าใจอย่างนั้นนะว่าน่าจะค่อนข้างงงเลยแหละนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนที่ทำอยู่แล้วก็อันนี้อย่างที่เห็นนี่ก็คือตัวอักษรใกล้เสร็จแล้วนะครับตัวอักษรนี้ก็เป็นการ improvise นะครับ ตอนแรกนี่ผมจะมีการเขียนบทลงไปไว้ใน ตอนเขียนใน iPad นะแต่ตอนหลังรู้สึกว่าใช้จำๆเอา แล้วก็มันไม่ต้องเป๊ะครับ คือเวลาเขียนเราก็จะเจอ บทเจอคำใหม่ๆ หรือเจออะไรเรื่องราว อะไรใหม่ๆ ก็เติมไปเลยนะครับ เติมไปเลยเมื่อกี้ก็ใช้คำผิดนะครับ แล้วก็รวมไฟล์ครับทีนี้เวลาอัปโหลดเนี่ยมันต้องทำเขาเรียกอะไร รูปโปรไฟล์ของตอนนี้มันก็จะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ ไฟล์เล็กๆก็ส่วนมากผมก็จะคัดตัวละครที่ ที่สำคัญของตอนนั้นน่ะมาทำเป็นภาพปกนะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นการอัปโหลดได้ง่ายนะครับถ้าเราต่อไฟล์เป็น 20,000 แล้ว เราก็โยนเข้าไปเลยนะระบบมันจะหั่นให้เลย ตอนแรกผมก็ไม่รู้นะ ไปนั่งหั่นนะครับก็ขอจบ log แต่เพียงเท่านี้นะครับวันนี้เราเจอกันใหม่เทปหน้าสวัสดีครับขอบคุณครับ